ครับมื้อนี้เราอยู่ ที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่า กำลังดังนะครับใหม่ๆ <laughs> นะครับ เป็นลานบั้งไฟนะครับ อยู่ใกล้ๆกับพัทยาน้อยนะครับ นี่ครับ เบิ่งรอบๆนะครับ เป็นที่ที่น่ามาตั้งแคมป์นะครับ เป็นน่ามา ปิ้งย่างนะครับ มันคล้ายๆเกาะครับ ลานบั้งไฟสิอยู่ตรงไปทางนี้นะครับ อาจสิไกลแหน่ นะครับ อันนี้ก็สิมีแม่ค้านะครับ มาขายของ นะครับ มันคล้ายๆเกาะนะครับ มันสิมี นะครับรอบๆ นี่ครับ อ่าสิมีแม่ค้านะครับ มาขายจิ้งหรีด <laughs> นะครับ สบิ นี่ ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาเลาะนะครับ มีมอไซค์คันนี้ไปนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้ย เดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบๆกันครับ เอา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  เอาเอาเอาไปพูดจะขี่อ้อม โอ้โห คนคนหาปลาก็มีนะครับ บางคนก็ใส่หมองบางคนก็ซิดปลาครับ
นี่ร้านนี้นี่เขาชัดเจน
อ่า ตรงข้างหน้านี่สิ สิมีอ่า ห้องน้ำนะครับ บริการห้าบาทนะครับ เหมือนมีตู้อยู่มีลูกชิ้นให้ครับ อ่า เป็นลูกชิ้นนะครับ น่าจะเป็นอาหารทอดลูกชิ้น เดี๋ยวเราจะไปตรงที่เขาเอิ่นว่าลานบั้งไฟนะครับที่มาของลานบั้งไฟ เป็นอย่างคือเอิ่นจังซี่นะครับเดี๋ยวเราไปเบิ่ง อ่ามื้อนี้นักท่องเที่ยวก็สิน้อยแน่นะครับ
เป็นวันหยุดครับ
หลังจากฝน
แล้ว
ฝนตกนะครับฝนตกแห้ง ฝน ฝนตกเล็งๆมา สามสี่ มื้อนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่มีแดดออกนะครับ คนก็สิ บ่ทันมาเที่ยวปานใดโอ้นี่ครับ โอ้ตอนนี้ลานบั้งไฟแช่น้ำนะครับ บางคนก็มีเรือมา จอดให้หนอ บางคนก็มีเรือมาเล่น เรือมาลง นะครับ บางคนมีเรือก็เอาเรือมาลงนี่ครับมีลานบั้งไฟที่เขาเอิ่นนะครับ ตอนนี้ลานบั้งไฟแช่น้ำนะครับ อืม ครับผมพัทยาน้อยนะครับหม้องหม้องเที่ยวขึ้นชื่อสิอยู่ทางนี้นะครับ ทางทิศตะวันตกของของหม้องนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อครับ นี่ครับแม่ค้ามาขายส้มตำนะครับครับนี่ อ่า <laughs> คนเก็บขยะนะครับ อืม <laughs> ครับไปนะฮะ ครับ อ่าก็ฝากนักท่องเที่ยวที่มานำนะครับก็ มาแล้วก็นะครับ ขยะก็เอาเก็บไปนำนะครับ อย่าเป็นภาระของผู้อื่นนะครับ นะครับพัทยาน้อยอยู่ทั้งคนครับ นักท่องเที่ยวก็ คือว่าแหละครับฝนเพิ่งหยุดตกครับ ตรงนี้เป็นยังนะครับ แวะไปได้ไหม ตรงนี้มีธง เหมือนอะไร
อืม
คือ
อย่างหนึ่ง
อืม
เสียงขาว
ไปใกล้ๆฟาร์ม โอ้โหควายพันธุ์ ควายงามครับตัวนี้โอ้โหเขาสวยมาก โอ้ หุ่นดีมากครับ โอ้โห ตัวใหญ่ตัวใหญ่ทีเดียว นี่ครับห่านที่เราผ่านมาว่าหันสีที่นี่นะครับที่มีห้องน้ำนำ ลงนี่มีอาหารนำนะครับ แต่สิมีคนเอามีคนเล่นน้ำมีคนเอา นะครับเอา เดี๋ยวจักหน่อยฮะสิ ฮะสิไปเล่นน้ำลองเบิ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าน้ำดีบ่นะครับ น้ำน่าเล่นบ่ นี่ครับมองเขากลับมาหอดมองจอดรถเท่านั้น
อ่านี่
ครับ
โอ้ยนกประเทศไทยเนี่ยนะครับหรือเปล่าล่ะคะนี่ <laughs> เออ อืม เออ เอาจาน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 
นี่ครับ เราไปเล่นน้ำกัน เบิ่งนะครับมีคน ใส่หม้องนะครับทางคุณ น้ำน่าสิขึ้นนะครับตอน ไป ไป นะครับ นี่นะครับอ่า ถ่ายจากในน้ำนะครับถ่ายขึ้นไปหาไอ้ ถ่ายขึ้นไปหา เอ่อ <laughs> ลานบั้งไฟนะครับที่เราถ่ายกันตอนกลางเว็น ครับมื้อนี้รถยังน้อยอยู่ครับ คือว่านะครับมันอ่า มันฝนตกเร่งๆมาสี่ห้ามื้อนะครับ ฝนตกเร่งมาสี่ห้ามื้อบ้านคนก็บ่ทันมาเที่ยว มันมีดราม่ากันว่าหั่นดราม่าคือ อ่ามีเรื่องขยะแล้วก็เสียงดัง <laughs> เอามึงครับ เออมาถึงก่อนมาได้เล่นน้ำครับ <laughs> ห้ามดักห้ามดักทางกัน ครับ <laughs> นะครับ นี่ครับซิมี่ ชาวบ้านมาใส่หม้องนะครับ นะครับ ตรงดีซิมีหม้องนะครับ มองครับ มองน้ำตื้นอ่าซิมีเริ่มมีวัยรุ่นมากครับช่วงนี้ อ่า
เห็นอยู่เห็นบ่เห็น
แล้วก็เห็นควัน
เอาดิเอาดิเอาทำหน้าหล่อๆหน่อยสิคะเอาสิเอาสิ
เปิดเปิดนี่หน่อย
ทั้งทีทั้งที
เปิดนี่หน่อย
บอกเมียว่ามันนอนโรงเรียนนะครับผู้นี้
กำลังคีบกำลังคีบเออ
ไฟไฟต้องเข้าอีกครับไฟเข้าอีก
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ย
ให้ควันมันแบบว่า อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ได้วันเดียวกันได้เดียวกัน
อย่ายิ้มอย่ายิ้มสิ
มีสมองมีสมอง
เฮ็ดนาเฮ็ดนาเข้ม
นะหน้าซีเรียสหน่อย
หนีบ
เข้ม
เพชรนางเข้มเข้ม
หนีบอกหนีบอกหนีบอกเข้าอีกหน่อยนึงหนีบอกอีกหน่อยนึงเอ้ย ครับบรรยากาศประมาณ ห้าทุ่มนะครับอ่าตอนนี้กำลังสิกลับบ้าน ประมาณนี้ครับ การ
พี่หน่อยหนูนั่งเป็นเพื่อนผมเอาก็ได้
อืมอ่า วิวตอนกลางคืนนะครับ รอบๆนะครับ
นี่จ้ะ จ้า
นี่ เริ่มจากฝั่งทิศตะวันออกก่อนนะครับไปเรื่อยๆ อ่า พระจันทร์ ครับ ด้านนี้เป็นด้านของอ่าพัทยาน้อยครับ อ่า ครับ ตัวนี้เป็นไฟถนน